เพิ่งถ่ายคลิป ถ้าคุณบ่ทันฮู้วิธีการตั้งกล้อง อยากฮู้เคล็ดลับดีๆ ตามมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง มีวิธีดีๆมาฝาก ทั้งในคลิปสั้นและคลิปยาว ก่อนทำคลิปต้องรู้วิธีตั้งกล้องก่อน มาดูกันจ้ะว่าจะต้องตั้งคลิปแบบไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ มาพบมาเจอกับโรสอีกแล้วพี่น้องจ้าครีเอเตอร์มือใหม่ มื้อนี้โรสมีวิธีการตั้งกล้องมาฝากจ้าทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาวจ้า มี เอฟ ซี หลายคนนะคะ ถามโรสเข้ามาว่า วิธีตั้งกล้องในคลิปสั้นหรือว่าคลิป Reels เราจะตั้งกล้องแนวใดวะสันพี่น้องจ้าวิธีตั้งกล้องในคลิปสั้นหรือคลิป Reels ก็ให้พี่น้องนะคะ ตั้งกล้องในแนวตั้งแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้าในแนวตั้งแบบนี้ เราก็จะได้คลิปสั้นหรือว่าคลิป Reels แบบสวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า สตรีมหรือว่าคลิปยาวพี่น้องจ้าเฮาก็สามารถตั้งกล้องในแนวนอนแบบนี้ได้นะคะ เราจะต้องตั้งกล้องในแนวนอนแบบนี้ เพื่อที่กล้องที่เราจะได้นะคะ หรืออัตราส่วนในหน้าจอที่เราจะได้ ก็คือ สิบหกทับเก้า นั่นเองจ้ะ ภาพที่เราถ่ายออกมา วิดีโอที่เราถ่ายออกมา จะใช้เวลาตั้งแต่ สาม นาทีขึ้นไป ที่เราจะใช้ในคลิปยาวนะคะ วิธีตั้งกล้องในคลิป Reels หรือว่าคลิปสั้น พี่น้องต้องตั้งกล้องในภาพที่แบบว่าตั้งกล้องแบบนี้จ้ะ กล้องต้องถูกตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ และอัตราส่วนหน้าจอจะอยู่ที่ เก้าทับสิบหก ค่ะ ถ้าเราตั้งกล้องแบบนี้นะคะ ในคลิป Reels หรือคลิปสั้น ภาพก็จะออกมาสวยนั่นเองจ้า สำหรับในคลิปสั้นนะคะ พี่น้องสามารถลงคลิปได้ตั้งแต่ ห้า วิถึง เก้าสิบ วิได้เลยจ้า ได้เคล็ดลับเทคนิคดีๆแบบนี้แล้ว พี่น้องก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า มันลงคลิปสม่ำเสมอ ห้า จุดที่จะต้องลงให้สม่ำเสมอ คลิปสั้น คลิปยาว โพสต์สตอรี่ โพสต์คุณคิดอะไรอยู่ ถ้ามีเวลาก็ไลฟ์สด เพียง ห้า ข้อหรือ ห้า จุดที่เราต้องลงเนี่ยค่ะพี่น้องเป็นสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้พี่น้องจ้าเมื่อถึงเวลานะคะ ถ้าเราลง ห้า จุดได้สม่ำเสมอ ระบบจะเปิดการมองเห็นให้กับเรา การตั้งกล้องเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพี่น้องจ้าถ้าเฮาตั้งกล้องถูกวิธี หรือถ้าเราลงคลิป Reels แล้วเราตั้งกล้องในแนวตั้งแล้ว ภาพที่เราจะได้ก็จะสวยนะคะ เก้าทับสิบหก จ้า และคลิปยาวนอนกล้องลงแบบนี้ อัตราหน้าจอจะอยู่ที่ สิบหกทับเก้า จ้า ฮู้แบบนี้ เทคนิคดีๆแบบนี้ พี่น้องฮู้แล้วฟ้าวลองเอาไปใส่ในช่องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถ้าเห็นคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง วิธีตั้งกล้องของรถพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์บ่จ้า ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ พี่น้องก็สามารถนำเอาไปใช้ที่ช่องได้นะคะ คลิปนี้รถต้องขอตัวพี่น้องไปสักก่อนเด้อ พบเจอกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปสักก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ครีเอเตอร์มือใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน พบเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า